ไฮ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องของคุณกรณ์ธนภัทร Official นะครับ ในวันนี้นะครับกลับกันมานะครับ มีคำถามถามกันเข้ามาเยอะมากนะครับ ว่า ถ้าเราจะส่ง COD เนี่ย เราจะต้องไปเปิด Account กับ Flash ตรงไหนหรือยังไง ในวันนี้นะครับก็มาดูวิธีกันเลยนะครับ ก็สอนมาคร่าวๆเนาะจะไม่ได้เปิดจริงนะครับ เพราะว่าเรามีบัญชี COD อยู่แล้วนะครับ ก็วันนี้จะมาสอนเพื่อนๆนะครับ ให้รู้วิธีกันและกันนะครับ ปัจจุบันนี้ขออธิบายเพิ่มเติมเนาะที่ทางแฟลชเขาทำมาหลายเมนูแล้วก็นี่เป็นหน้าต่างใหม่เลยนะครับสำหรับใครก็ตามเนาะที่สมัครเป็นลูกค้าทั่วไปอยู่แล้ว ไม่ได้แบบส่งแบบเก็บปลายทางนะครับ แล้วถ้าหากอยากใช้บริการเก็บปลายทางเนี่ยเราสามารถมาคลิกคำว่าเปิดใช้บริการ COD ตรงนี้ได้เลยนะครับ คลิกเข้าไปครับผม ทางบริษัทเขาจะบอกว่าบริการเก็บ COD เนี่ย สมัครฟรีทุกบัญชีธนาคารเลยนะแล้วจะโอนเงินน่ะให้1-3วันทำการอะไรประมาณนี้ ไม่มีค่าธรรมเนียมการโอนนะครับ สมัครง่ายใช้งานทันทีเพิ่มโอกาสการขายร้านค้าของเรานะครับ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมเนี่ยเราต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับ หนึ่งเลยเราต้องเตรียมหน้าสมุดบัญชีธนาคารนะครับ เนาะหลังจากเราเตรียมสมุดแล้วเนี่ยครับ เราก็กดมาใช้บริการคำว่าเปิดใช้บริการ COD เลยนะครับ หลังจากนั้นน่ะเขาก็บอกให้เรากรอกอีเมลนะครับแล้วก็กรอกอีเมลไปปึ๊บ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 นะครับกรอกเลขบัญชีเลือกธนาคารต้องการนะครับ มีหมดเลยเนาะ มีเกือบทุกธนาคารนะครับ เนาะแล้วก็กดยืนยันไป หลังจากนั้นก็อัปโหลดรูปบัญชีหน้า Book Bank ธนาคารนะครับ กดข้าพเจ้ายอมรับแล้วก็ยืนยันการสมัครภายใน 24 ชั่วโมงนะครับ หรือ 1 วันทำการเนี่ย ทางระบบของแฟลชเนี่ยเขาก็ส่งข้อความให้เรานะครับ หลังจากนั้นเราก็สามารถใช้บริการ COD ได้เลยเห็นไหมครับ สะดวกง่ายและรวดเร็วทำง่ายๆผ่านหน้าแอปนะครับผม เป็นยังไงล่ะครับ มีคนหลายคนเขาถามมาเนาะก็ ถามกันเข้ามาว่าสมัคร COD เนี่ยต้องสมัครยังไงผ่านหน้าแอปได้ไหม หรือต้องไปช็อปหรือไป DC อะไรไหมไม่ต้องไปแล้วครับทำได้ตัวเองที่แอปพลิเคชันของ Flash นะครับ ในหัวข้อหน้านะครับ อยากให้เรามาสอนในหัวข้ออะไรเกี่ยวกับการขนส่งอีกนะครับ ก็บอกมาไว้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะได้กลับมาสอนนะครับ และอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะทำสอนระบบเกี่ยวกับ การ book งานหรือคลีงานผ่านระบบ KA System นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดติดตาม เดี๋ยวเราจะมาสอนกันในคลิปหน้านะครับ